ที่ว่าไม่ต้องมาผูกอยู่การสวดก็เพราะว่า มันต้องเอาความเข้าใจ คือความเข้าใจธรรมะเป็นหลักเป็นเกณฑ์คือเอามรรคผลน่ะความเข้าใจธรรมะเพื่อมรรคผลแต่ไม่ใช่ว่าจะมาเอา ไอ้การสวดให้มันมีจิตใจสงบหรือว่าไม่ได้เอาสมาธิเป็นหลักอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปเน้นตรงนั้น เอ่อไม่ได้ไปเน้นสมาธิที่มันต้องเป็นรูปแบบคือต้องไปทำสมถะแบบ ย้ำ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 ให้มันมีความแน่น โดยความตั้งมั่นความสงบแน่นขึ้นมาขึ้นมาเป็นสมาธิอย่างนั้นคือไม่เอา ไม่เอา นั่นแหละเราก็เลยบทต่างๆมันก็เลย ไม่ค่อยจะไปสนใจแต่ว่ามันก็มีอยู่นั่นแหละที่เอาไว้ เพียงเพียงเพื่อเพียงเพื่อกล่อมจิตกล่อมใจตนเองสอนตนเองเท่านั้นแหละอย่างธรรมะอย่างธรรมนิยามเนี่ย บทสวดธรรมนิยามอิอ่าหรือว่าอิทัปปัจจยตาเนี่ยอิทัปปัจจยตาธรรมนิยามนั่นแหละหรือปฏิจจ์พวกนี้ ก็ ก็นั่นแหละก็คือเพื่อให้รู้เพื่อให้รู้เพื่อให้เข้าใจ เออว่ามันมันอย่างปฏิจจ์ก็ให้รู้ว่ามันไม่มีอะไร เกิดขึ้น เองด้วยมันเองอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยมันเองเดียวๆคือมันอาศัยกันเกิดตอนนั้นอ่ะ ทีนี้คือความอาศัยก็โดยความเป็นธาตุธาตุสี่มันต้องอาศัยกัน ดินน้ำลมไฟเนี่ย คืออย่างร่างกายใช่ไหมก็คือความแข็งความอ่อนความ การเกาะกลุ่ม ความไหวเงี้ยคือมันต้องอาศัยกันมันจะ อย่างน้ำล้วนๆคือมันก็ไม่ได้ อืมมันก็ไม่ได้มันก็ไม่อยู่ทรงไม่อยู่ตัว ไงอย่างแข็งคืออย่างเดียวก็ไม่ได้มันก็นะทื่ออยู่งั้นน่ะ อย่างการการไหวอย่างเงี้ยคือการไหวการเคลื่อนก็อย่างนั้นก็ไม่ได้ก็ไหนก็ไม่รู้ไปเรื่อย อย่างเงี้ย ความร้อนอย่างเงี้ยคือก็เช่นกัน คือความร้อนธาตุไฟก็คือมันก็ร้อนอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็นั่นแหละก็คือมันจึง มันคือว่าเพื่อให้เข้าใจว่า ไม่มีอะไรมันเกิดขึ้นเองโดดๆด้วยมันเอง ทุกอย่างมันจึงอาศัยกันเกิดทั้งหมดอันนี้มันก็ทำให้เข้าใจ ในหลักธรรมว่า เข้าใจตามตามหลักธรรมว่าไม่ไม่มีไม่มีอะไรเป็นอะไรจริง ไม่มีอะไรเป็นอะไรจริงมันมีแต่ อาศัยกัน เกิดขึ้นมาเป็นแบบนั้นแล้วก็สุดท้ายถึงเวลาก็มันก็อาศัยกันไม่ได้คือมันพึ่งพากันไม่ได้ ธาตุใดธาตุหนึ่งเลย มันก็ต้องมีวัน วันเสื่อมของมัน เพราะมันไม่สามารถอยู่ด้วยมันเองได้มันก็ต้องเสื่อม ร่างกายผู้คนก็เลยเสื่อมมันก็จะเลยมีเลือดไหลออกลมออกนะลมออก มีการเปื่อยเน่ามีการแตกหักมี การ หลุดร่วงของอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือนั่นแหละก็คือมันก็เข้าใจคือเขาเข้าใจกระบวนการนะ ขบวนขบวนการของการอาศัยเกิดทีนี้ถ้าไม่เข้าใจมันจะเป็นอะไรของสิ่งพวกนั้นเกิดขึ้น ความเสื่อมความ ร่วงโรยความพลัดพรากคือผิวหนัง ผมหลุดหลุดร่วง เครื่องสำอางหลุดออกปากเริ่มไม่แดงอย่างเงี้ย เป็นอะไรโศกะ <laughs> โศก โศกะปริเทวะคือ โศก เสียใจอ่ะเสียใจอะไรกับมันอ่าก็คือเช่นกันร่างกายที่มันเสื่อมสลายถ้าไม่เข้าใจก็จะมีการ อ่าเสียใจอะไรกับมันเขาเรียกว่าโศกะปริเทวะทุกโทมนัสนั่น คือมันเป็นทางจิตนะนะโทมนัสเนี่ยก็คือก็มันเป็นความรู้สึกทางจิตใจ นั่นก็คือเขาเรียกว่าปฏิจจะเราแค่ว่ามามาสวดแล้ว หรือว่ามาท่องบนทำให้เข้าใจ ว่ามันอ๋อทุกอย่างมันเป็นไปงี้นะ อ่าระบบ ความเป็นไปของมันมันเป็นไปอย่างนี้มันมันไม่ได้เกิดขึ้นเองมันไม่มีอะไรเป็นอะไรจริง มันเป็นเพียงอาศัยกันเกิดมาชั่ว ชั่วระยะหนึ่งแล้วก็เสื่อมสลายไป เงี้ย ทีนี้มันก็เข้าใจ โดยความเป็น บทขยายบทย่อของหลักอริยสัจเออหลักของอริยสัจสี่แบบย่อแบบขยาย เออแบบปฏิจจาก็คือขยายคือการอาศัยกันเกิดวงกว้าง แบบกว้างๆแต่ในหลักของอริยสัจสี่แบบย่อก็นั่นแหละ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วก็พวกพวกธรรมนิยามก็นั่นแหละ ธรรมนิยามอุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอะไรพวกนี้ คือพระเจ้าทั้งหลายนี่จะจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตามเนี่ยธรรมธาตุแต่ว่าธรรมชาติก็คงจะเป็นอยู่อย่างนั้น แล้วก็พวกเนี่ย เช่นกันก็ อวิชชา อวิชชาเป็นของไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งแล้วอาศัยกันและกันเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอันนี้คือก็ตามตามความเข้าใจมัน ก็นั่นแหละมันก็ไม่ได้มีอะไรมากที่ต้องเราต้องไปขุกสวดอยู่กับมันตลอดโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ไม่ใช่แค่ว่าสวด หรือท่องบน ให้มันกล่อมจิตกล่อมใจว่าให้มันเข้าใจ เท่านั้นน่ะคือก็มันเป็นบทบาทเป็นบทหรือว่าเป็นบาทฐานของการ ที่จะ ให้ให้มันเข้าใจในในธรรมะเท่านั้นเอง เข้าใจความเป็นไปของธรรมะแล้วก็มาพิจารณา พิจารณาที่นี่คือ <laughs> ที่ กายใจตนเองนั่นแหละ ก็จะนี่แหละพอพิจารณาที่กายใจเนี่ยมันก็จะเห็นความจริงว่าเออ มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่บทต่างๆกล่าวถึงพอเรามารู้รู้ถึง รู้ความรู้สึกข้างในอ่ะมันมันจึงไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น กรรมฐานก็ไม่ได้เอา เอาสิ่งภายนอก มาเป็นกรรมฐานเลยเห็นไหมก็เอาผมขนเล็บฟันหนังก็นี่แหละเอานี่แหละอันไหนที่ว่าเป็นตนเองเนี่ยนะ ให้พิจารณาตนเอง เป็นกรรมฐาน เรียกว่าไม่ให้จิตมันออกไปไกลก็ให้มันออกอยู่ตามเนี่ย ข้างนอกก็คือก็นอกใจนอกใจก็คือกายแหละกายหยาบๆผมขนเล็บฟันหนัง เข้าไปข้างใน ก็คือรู้ถึงความรู้สึก ง่ายนะถ้าหากว่าเข้าใจ ถ้ามันมีคุย ถ้าที่ไหนที่ไหนวัดไหนวัดไหนคุยกันอย่างนี้นะ โอ้โหเรื่องราวอะไรต่างๆมันก็ไม่เกิดอย่างนี้หรอกไม่ไม่ย่ำแย่ไม่เละเทะเหมือนทุกวันนี้หรอก ทุกวันนี้เละเทะหมดนะเป็นธุรกิจหมดเลยอ่ะไอ้วัดวาอารามเป็นธุรกิจหมด คือวัดเนี่ยถูกสร้างขึ้นเพราะเงินญาติโยม ศาลาสถานที่อิฐหินปูนทรายอะไรพระพุทธรูปหอระฆังระฆังเนี่ย โบสถ์โบสถ์อะไรต่างๆถูกสร้างขึ้นจากเงินของญาติโยมทั้งนั้นนะ ที่อยู่อาศัยของพระก็ทั้งหมดเลย ได้มาจากเงินของญาติโยมอาหารความเป็นอยู่ อาหารเครื่องนุ่งห่ม เนี่ยยารักษาโรคที่อยู่อาศัยมาจากญาติโยมทั้งหมด วัดนั้นวัดนี้ค่าทำศพอย่างนี้เฮ้ย คือมันผิดไปหมดแล้วอ่ะ วัดวาก็เงินญาติโยมสร้างเมนก็วัดญาติโยมก็ญาติโยม ก็เงินญาติโยมสร้าง คือเขตวัดนั่นแหละมันมีแต่ ของญาติโยมสร้างนั้นแหละ ทรัพย์สินเงินทองญาติโยมนะแต่พอญาติโยมตายโอ้โหไม่มีเมตตาเลย แล้วปากบอกว่า แล้วปากก็บอก ให้เมตตาเมตตามันไม่เมตตาจริงอะมันหลอกลวงใช่ไหมโอ้นี่แหละคือไม่ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมพระตกนรกเยอะ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วพระไม่ได้ตกนรกหรอก แต่ไอ้ยังที่ไม่ใช่พระเนี่ยมันตกนรกพระไม่มีทางตกนรกเพราะเป็นพระพระโสดาบันเนี่ย คือพระไม่ตกนรก แต่ที่ตกนรกจะไม่ใช่พระ เพราะมันหากินง่ายไง <laughs> โอ้เยอะแยะเป็นข่าวคมๆคมคำทุกวันนี้คือเขา มันก็เลยทำให้ นี่แหละ พระอยู่ที่พระดีๆก็เขาก็อยู่ยาก จริงๆเขาก็ไม่อยู่ยากหรอกเขาก็อยู่แบบ คืออยู่ด้วยกำลังใจนี่แหละแต่ว่ามันก็ทำให้มัน มันมีผลกับความเป็นอยู่ของพระโดยรวมไง ถูกมองไม่ดีบ้างเนี่ย คือถูกเหมารวมอ่ะ บางคนก็บอกว่า เลิกใส่บาตรแล้ว เอาข้าวไปให้หมาจรจัด ไม่ให้ขอทาน เลิกกราบไหว้พระแล้ว ไหว้พระที่บ้านดีกว่าเนี่ยไหม คือมันเป็นไปทั่วไหว้พระที่บ้านหนึ่งเดียวนั่นก็คิดผิดนะพระที่บ้านคืออะไรอ่ะ บางคนก็ว่าพระอรหันต์ในบ้านเป็นไปไม่ได้ อืมพระอรหันต์ในบ้านจะมามีลูกได้ไงใช่ไหม มันมันเป็นคำที่ พอถูกใช้ขึ้นมาแล้วก็มันมีผู้คนก็ ยึดตามๆกันมาก็เรียกว่าอรหันต์ในบ้านนี้จริงอรหันต์ไม่มีในบ้าน สละออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วมันจะมีบงมีบ้านได้ไงท่านอยู่ตามธรรมชาติ ป่าเขาตามถ้ำหรือที่ที่ญาติโยมเขา สร้าง สร้างให้อยู่อาศัยนั่นแหละก็คือเจ้าท่านก็ไม่ได้ยึดว่าเป็นบ้านของท่าน จะไม่มีบ้านได้ไง อืมพระอรหันต์ไม่มีบ้านไม่มีลูกไม่มีลูก <laughs> ไม่มีแล้วทั้งนั้น ผู้คนก็นั่นแหละ มันมีความเข้าใจผิดกันเยอะ แล้วก็ไม่มีใครมาพูดเรื่องพวกนี้นะ ไม่ค่อยจะมีใครพูดเรื่องพวกนี้ก็เป็นอะไรที่เชื่อกันนะ พูดตามๆกันอีกอรหันต์อรหันต์ในบ้าน ไม่มี มีได้ไง แต่ถ้าเข้าใจแล้วก็คือมันก็จะไม่ไปอะไรเขาหรอก ใครเขาจะเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ก็คือก็เรื่องของเขาอ่ะนะคือเรื่องของเขามันมีแต่ มันมีแต่ ผู้ที่เข้าใจทำแล้วคือมันเหมือนกันก็จะมีความเพียรมีความมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น ก็จะเห็นว่าเออโลกนี้เมื่อมันเสื่อมมากขนาดนี้ เราจะไป ไปแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะนับวันมันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จิตใจผู้คนอย่างเงี้ย โอ้มันมันเยอะแยะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ทำร้ายกันง่ายอาวุธก็มีกันเยอะพกพากันไป มีกันทั่ว นะยิงกัน ทำร้ายกัน แบบ ไงอ่ะ คือมันมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากอ่ะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคือความ ความชั่วของจิตใจเนี่ยมันมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะ มันมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่บางคนก็จะมองว่า เด็กมันใสซื่อบริสุทธิ์เอ้ยมันใสซื่อบริสุทธิ์ไม่เกิดมาหรอก <laughs> ไม่ใช่เพียงแต่ว่ามันมันยังเรียนมันยังไม่เข้มแข็งไงเฉยๆเขาเรียกว่า มันมันก็เข้มแข็งหรือว่ามันก็เข้มแข็งตามตามตามวัยนั่นแหละ ยิ่งผู้คนเนี่ยเอาข้อมูลไปป้อนให้มากๆนั่นแหละมันก็ยิ่งกิเลสของเด็กมันก็ยิ่งจะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น น่ากลัวนะเป็นไปของสังคมโลกโซเชียลอะไรพวกนี้แหละ เด็กเสพมากๆมันมันมันก็จะเกิดการ ผัสสะเกิดใช่ไหมมันเห็นเอามันก็เริ่ม จะมี ความคิดปรุงแต่งเกิดชอบไม่ชอบขึ้นมา กำลังมีมากยิ่งขึ้น กำลังมีมากยิ่งขึ้นของกำลังของความชอบไม่ชอบมันมีมากยิ่งขึ้นมีมากยิ่งขึ้น นั่นแหละกิเลสมันงอกงามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ก็กลายเป็นพวกเด็กแก่แดดขึ้นมา สังคมนี้มันก็เลยเต็มไปด้วย สังคมนี้เต็มไปด้วยเด็กนะพวกเราเชื่อไหม เต็มไปด้วยเด็ก สำหรับเราแล้วคิดว่าผู้ใหญ่มันมีสี่ประเภท ผู้ใหญ่มันมีสี่ประเภทแต่มันเป็นเป็นทางธรรมนะผู้ใหญ่มันมีสี่ประเภทคือตั้งแต่โสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ สี่ประเภท นอกนั้นก็คือ ผู้ใหญ่เนี่ยก็คือ ที่ว่าเป็นผู้ใหญ่เด็กเท่านั้นแหละ จะเกิดร้อยปีก็ช่างจะเกิดมาร้อยปีก็ช่าง แต่ถ้าหากว่า ยังไม่เข้าถึงธรรมหรือว่ายังไม่มีธรรมะยังไม่รู้จักอริยสัจสี่ก็ยังเป็นเด็กอยู่ดี มันต้องเวียนว่ายตายเกิดใหม่ใช่ไหมอืม เด็กน้อยที่สุดก็คือก็พระโสดาบันเนี่ยในบรรดาในบรรดาความเป็นธรรมะเนี่ย ในในในบรรดาของความทุกข์ผู้ที่จะยังผู้ที่จะมีทุกข์เนี่ย เด็กสุดแล้ว เด็กสุดแล้วแหละก็คือยังต้องเรียนรู้ ไปไม่เกินเจ็ดชาติเนี่ยนั่นก็คือความเป็นเด็ก แต่ในทางโลกเนี่ยที่ว่าเด็กๆที่ว่าผู้ใหญ่เด็กๆมันเด็กทั้งเด็กทั้งหมดเลย ยังไม่รู้อะไรหรอกยังไม่รู้ความจริงอะไร เมื่อไม่รู้ความจริงนี่แหละมันจึงมีปัญหาเพราะว่ามันไม่รู้ความจริงไง ถ้ารู้ความจริงเนี่ยมันจะไม่สร้างปัญหาอย่างผู้คนที่เข้าใจธรรมะเนี่ยเมื่อเข้าใจศีลธรรมเข้าใจโลกเนี่ยมันจะไม่สร้างปัญหาก็คือไม่ไม่ละเมิดศีลห้าไม่ทำให้ คือไม่ไม่ไปฆ่าใครไม่ไปฆ่าใครไม่ทำร้ายใครไม่ไปลักทรัพย์ไม่ไปนะ เจาะแจ๊กับลูกเมียผัวใครไม่ไปด่าทอใครโวยวายใครเอตโล ก็ตะโกโคกหักอ่ะ ทีนี้ก็คือไม่ไปทำให้ตนเองขาดสติเสียสติด้วยของมึนเมาหรอกไม่ทำ เนี่ยที่ทำเนี่ยมีแต่เด็กนั่นน่ะใช่ไหม มีแต่เด็กเท่านั้นก็คือความคิดมันยังไม่โตมันถึงทำอย่างนั้นก็คือก็นั่นแหละมี อะไรมีทะเลาะเบาะแว้งตีกันฟันฟันแทงกัน ก็ผิดศีลใช่ไหมผิดศีลห้านะก็คือฆ่ากันและกัน แล้วก็ ขโมยของกันและกันแล้วก็แย่งคนรักกันและกันเห็นไหมก็เนี่ย แล้วก็ พูดจา โกหกหลอกลวงแบบสนุกเฮฮานะเอาเอามันน่ะ เอามันจริงไม่จริงไม่รู้คือพูดเอามันน่ะ อ่าแล้วก็นั่นแหละดื่มของมึนเมา นั่นแหละก็คือมันจะโตได้ยังไงใช่ไหม นี่แหละถ้าหากว่าถ้าหากว่าเรา มันมีมุมมอง คือ เราเราต้องเอาธรรมะเนี่ยไปเทียบ ความโตเนี่ยโตแบบไหนโตแบบโลกเออก็ว่าไปนั่นแหละ นะมีไม้เท้าจับสองข้างง่ายๆก็เรียกว่า สี่ขาเลยนู่นแหละเออไม้เท้าสองข้าง ไม้เท้าสองข้างหรือว่าไม้เท้าข้างหนึ่งก็เป็นสามขาสี่ขาเนี่ย นั่นแหละคือเรียกว่าคนใหญ่คนโตทีนี้คนใหญ่คนโต อีกแบบหนึ่งก็คือพวกมีฐานะใหญ่โตก็คือว่ามีมีตำแหน่งอ่ะ อ่ามีตำแหน่งนั่นใหญ่แต่คือทางโลกอ่ะ แล้วก็คนใหญ่คนโตแบบ แบบอ้วนน่ะตัวโตสูงใหญ่อ้วนน่ะ นั่นนั่นคือทางโลก แต่สำหรับทางธรรมนะคนโตจริงเนี่ยก็คือก็ต้องไม่สร้างปัญหา สร้างปัญหาน้อย ใช่ไหม ทีนี้มองตามความเป็นจริง คนหัวขาวเนี่ย ปากแดงหัวขาวมีชื่อเสียงอะไรต่างๆเนี่ย มันสร้างความเสียหายไหมสร้างปัญหาไหมสร้างไหม เพราะว่าไม่มีธรรม เมื่อไม่มีธรรมะมันสร้างปัญหาให้กับ ตัวเองแล้วคนรอบข้างเท่านั้นเอง เรียกว่ายังไม่โตได้